ส่วนผสมของเฮาก็จะมีหอยขมจ้ะพี่น้อง หอยจูบบ้านเฮานี่ล่ะ ต่อมาก็จะเป็นผักจ้ะพี่น้อง ก็จะมีผักอีเลิศใบชะพลูเนาะจ้ะ แล้วก็จะเป็นผักกะแยงจ้ะ ผักกะแยง แล้วก็จะมีใบผักปัง ยอดผักปังจ้ะ ผักอีตู่หรือใบแมงลัก แล้วก็จะมีหอมแดง พริกสด ตะไคร้ซอยค่ะ มาตำเครื่องกันเลยจ้า ใส่เครื่องที่ตำแล้วลงไป เกลือจ้ะ น้ำปลาร้า น้ำยานาง
ชูรส
ข้าวเบือ หอยเฮาสุกแล้ว ใส่ผักเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า อ่อมหอยเฮา มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาแซ่บๆ คือเก่า มื้อนี้เป็นเมนูอ่อมหอยจ้าพี่น้อง หอยจูบ หอยขมนี่แหละ อ่อมหอยขม หอยจูบบ้านเฮานี่แหละ มีทำกับเบิ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีแจ่ว มีแจ่ว ปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวจ้า เนี่ย ปลาช่อนแดดเดียว แล้วก็มีผักสลัด ข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน แจ่ว แซ่บหลาย เบิ่ง มา มา มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บนำกัน ขออนุญาตวางเทิงเด้อพี่น้องเอ้ย มันอ้วนหลายจนว่าดูดบ่ออกพี่น้อง แซ่บ จ้ำน้ำมันเลยพี่น้อง โอ้ย ตาย ตาย ผัก มีแต่สมุนไพร โอ้ นัวอีหลีจ้ะพี่น้อง นัวหลาย นัวหลาย มาเด้อจ้ะ มากินกัน เดี๋ยวสิว่าฮ้องดูเด้อพี่น้อง แนวแซ่บๆ ก็อยากให้มากินนำกันเนาะ อ่อมหอย อ่อมหอยใส่ผักกะแยง ใส่ผักอีตู่ ใส่ใบอีเลิศ ผักนางเลิศเนาะ ผักชะพลูเนาะ ใบชะพลูเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักปัง สุดกับหั่นบาดนี้ ว้าย โตมีแต่โตอ้วนๆ นะพี่น้อง หอยมีแต่โตอ้วนๆ เวลาดูดมันก็ดูดยาก พู้นน่ะ มีแต่โตอ้วน ได้หยังกินเนาะพี่น้อง คัก หอมผัก หอมผักกะแยงเนาะ หอมผักเลิศ ใบชะพลู โอ้ย ปลา โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อิ่ม อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง อู้ กินหลาย กินบักหลายๆ หนึ่ง หอยน่ะ อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ยัดเข้า ยัดเข้า บ่เว้าบ่ปาก ซัดเอา ซัดเอาเนาะ ยามมันหิวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงจ้าพี่น้อง อ่อมบักหอย หอยนานี่ หอยนาจ้าพี่น้อง อ้วนอ้วน ดูดก็บ่ค่อยอยากออกจ้าพี่น้อง ได้เอาไม้จิ้มเอา แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน มาพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า